กับ Colt 1 M1991A1 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรา ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดซองกระสุน นะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่า มีกระสุนหลงเหลืออยู่ในลำเพลิงหรือไม่นะครับ ดูภายในลำกล้องนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ครับรถนกครับ ต่อไปจะ ถอด ประกอบเพื่อล้างทำความสะอาดอย่างง่ายนะครับ เราจะต้องหมุนบูทนะครับ หมุนบูทออก ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าหันหน้าปืนมาหาเรา แล้วก็ ตัวครอบ แหนบออกนะครับ ง้างนกนิดหนึ่งเพื่อจะได้ เลื่อนให้ตรง mark ได้อย่างง่ายดายนะครับ พอตรง mark แล้วเนี่ยมันจะมีสลักล็อกลำกล้องนะครับ เรากด จากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วดึงออกนะครับ จะง่ายนะครับ แล้วก็ลำเลื่อนหรือโครงสไลด์ด้านบนเนี่ยลูดออกด้านหน้าครับ พอลูดออกแล้วต้องระวังนะครับ อย่าไปลั่นไกนะฮะอาจจะชำรุดได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะถอดลำกล้องออกจาก โครง สไลด์ด้านบนนะครับ เอา main spring เอาแหนบสปริงออกก่อนนะครับ เห็นบูทไหมฮะบูทหมุนทวนกลับมาครับ มันจะดึงออกนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกอยู่นิดหนึ่ง นะครับลำกล้องของปืน 1991 หรือว่า 1911 ต้องดึงออกจากด้านหน้านะครับ เพราะว่าโครงลักษณะนี้จะออก จากด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ เกลียวก็ยังโอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะประกอบกับในสภาพเดิมนะครับ เห็นอันนี้ห่วงตรงเตงนะฮะพับลงครับพับลงพับห่วงตรงเตงลง และสอดเข้าด้านหน้าลำกล้องเหมือนตอนที่เราออกมานะครับ พอสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บ การประกอบก็คือพับตรงเตงลงครับ ห่วงกลมๆเลยนะฮะที่จะใส่กับตัว ล็อกลำกล้องเนี่ย กดลงครับ อันนี้เวลาใส่ แหนบสปริงเนี่ยนะฮะ ต้องฟั่มลงนะครับฟั่มลงลักษณะนี้ให้ประกบกับโครงของลำกล้องนะฮะ เดี๋ยวจะลองอาจจะใส่บูทให้ดู ถ้าใส่บูทอาจจะติด แหนบสปริงแล้วก็ เอาแหนบสปริงออกก่อนครับ จะได้ใส่ได้คล่องนะครับค่อยใส่ใหม่ หมุน บูทเข้าไปนะครับ เหมือนทางเดิมเขาที่ออกมาแล้วก็หมุนกลับเพื่อจะล็อกนะครับ หมุนกลับเพื่อล็อก แล้วก็ใส่แหนบไปแหนบสปริงเข้าไป วางนะครับ อย่าลืมนะฮะตรงเตงต้องพับไปด้านหน้านะครับ ตรงเตง เราก็จะใส่โครงสไลด์ กับโครงปืนด้านล่างนะครับ ใส่ตามร่องนะฮะเห็นมีร่องมีบ่านะครับถ้าดันเนี่ยนะฮะ มันจะมีตัวที่ เป็นตัว ตัวนี้นะครับเนี่ย ต้องกดตัวนี้ลงนะครับไม่งั้นดันไม่เข้านะดันแล้วเสียหาย น่าจะเป็นตัวล็อกเข็ม นะครับ โอเคให้ตรง mark นะครับพอตรง mark หลังจากนั้น เราก็จะเอาสลักล็อกลำกล้องใส่ลงไปนะครับกดให้ตรงช่องนะครับ ช่องบ่าเล็กๆค่อยๆดันนะฮะอย่าไปฝืนนะครับตอกเสียหายครับ ค่อยๆกดลง โอเค กดลงดันนะครับ การใส่ตัวครอบ main spring เนี่ยถ้าเราง้าง safe ปุ๊บมันจะไม่ดิ้นฮะมันจะง่าย เราก็ใส่ครอบลงไปใช้ นิ้วโป้งกดลงไปให้ยุบครับแล้วก็เลื่อนบ่ามาล็อกในสภาพนี้นะครับ แล้วก็ดันกลับเข้าที่ครับ โอเค หลังจากนั้นทดสอบครับว่า ปืนใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ โอเคถ้าปืนใช้งานไม่ได้หรือว่าดึงแล้วสไลด์มีปัญหา ก็คือ ห่วงตรงเตงกับสลักล็อกไม่ลงนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็คือปกติปืนใช้งานได้ปกติครับ โอเคครับผม